นี่ค่ะกินกับพริก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ว่าสิพามากินคอหมูย่างพี่น้องค่ะ พอดีว่าแฟนเพิ่นย่างให้เนาะค่ะนะกินกับผักหลากหลาย มีน้ำจิ้มซีฟูดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่มีข้าวค่ะ สิกินแต่คอหมูห่อผักเนาะค่ะเนาะ คืออยากกินแบบนี้พี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ อืม ได้ผักคอสมาค่ะ มีคะน้า มีแตงพี่น้อง มีมะระ ห่อคำแรกค่ะ ใส่กระเทียมนำเนาะค่ะเนาะ อืม นี่ค่ะ อ้าว ลืมเอาช้อนมาพี่น้องค่ะ อันจิ้มซีฟูดนะคะ อื้อฮือ ทีเด็ดค่ะ <laughs> ของมัก นุ่มดีค่ะ มัก นี่ค่ะกินกับพริก อืม อืม หัวสิงไคค่ะพี่น้อง ตะไคร้เพิ่นว่า อืม เดี๋ยวมันสิกัดบ่ได้เนาะค่ะ อืม อืม คะน้าค่ะ อืม <laughs> มะระค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม ตอนนี้ฉ่ำๆแล้วค่ะ อืมงามๆยาวๆหั่นแบบ ต้องหั่นให้มันถึกทางเนาะพี่น้องค่ะ <coughs> หั่นบ่ถึกทางมันสิเหนียวเพิ่นว่าแม่นๆเนาะค่ะเนาะ อืม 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 เขาบอกว่า <laughs> สงสัยสิได้วางข้างล่างพี่น้องค่ะ <laughs> กลับคืนกับหม้องเก่าบ่ได้ <laughs> กินหัวซิงไคนี่ค่ะ อืม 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 <coughs> ผักกรอบพี่น้องค่ะ มากมากเลยค่ะ กินผักกรอบๆ อืมหาตอนบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะห่อๆพี่น้องอุ๊ยบ่ใหญ่ว่าซั่น ใส่เข้าไปค่ะอันนี้ อืมกระเทียมค่ะ <coughs> มะเขือเทศ ฮะ ลมปากบ่ล่ะค่ะ <coughs> โอ๊ย อืมสิเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องค่ะ คำใหญ่ๆค่ะ อืม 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 แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อืม อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> มันเป็นเนื้อล้วนๆเนาะค่ะเนาะกินนิดเดียวก็อิ่มแล้วเด้ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าจะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย